สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเช็คราคาบอนสีกันนะคะ ว่าถูกหรือแพง ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าแพงหรือถูก พอดีวันนี้เราสั่งบอนเข้าสวนมาค่ะ ค่ะ สั่งมาหลายต้น แต่เดี๋ยวเราจะบอกบอกราคานะคะ เดี๋ยวต้นแรกเลย
อืม
ต้นแรกคืออะไรคะต้นนี้
อันนี้อันนี้เทพกนก
เทพกนก เทพกนกต้น
ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยครับ
ค่ะ เทพกนก ต้นนี้ซื้อมา พันห้าร้อยบาทค่ะ ไม่ไม่รู้ถูกหรือแพงนะคะ สีแดงสวย
อืม
นี่ค่ะ เทพกนก
อืม
อ่ะต่อไปอันนี้อะไรคะ
ต้นนี้เอ่อหทัยสยาม
หทัยสยาม อันนี้ก็สีแดง อ่า อันนี้หทัยสยาม อันนี้ อ่า ราคาอยู่ที่เก้าร้อยนะคะ ค่ะ ต่อไปอันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้หนองคายครับ
หนองคายนี้เป็นตับจังหวัดนะคะ อันนี้เอฟมาในราคาเก้าร้อยบาทค่ะ อ่า ไม่รู้ถูกหรือแพงเนาะ อ่ะ อ่ะ ลงลงถังเลยเนาะ อ่า มันมันไม่ใช่ต้นเบบีนะคะท่านผู้ชมเป็นต้นแบบเริ่มโตแล้วอะค่ะ อย่างอย่างเช่น อย่างเช่นอะไรนะต้นแรกอะเทพกนกใช่ไหม
เทพกนก
อย่างเทพกนกเนี่ยมันมันเหมือนจะเป็นต้นแม่ได้แล้วอะค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นต้นแบบกลางๆค่ะ ต่อไปอ่าอันนี้
ดาวพระศุกร์
อันนี้ดาวพระศุกร์ค่ะ อันนี้ดาวพระศุกร์ อันนี้อ่าสั่งมาในราคาเก้าร้อยนะคะ อ่าโอเค ก็สวยค่ะ สีชมพูหวานแววหวานแววนี่อ่ะอ่าโอเค สีชมพูสวยมากค่ะ ดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ เดี๋ยวต่อไปเป็นอะไรคะ นี่อะไรอ่ะ
อ่าแพรตะวัน
แพรตะวันนะคะ แพรตะวันสวย อ่า เป็นบอนใบยาวสีแดงค่ะ เอ้วันนี้ทำไมเราได้แต่แดงชมพู แดงชมพู สวยค่ะ มันมันจะไม่ได้ต้นเบบีนะคะ ไหนพอลองวางกับพื้นเลยจะถ่าย อ่า มันจะเป็นต้นโตๆแล้วค่ะเนี่ย ต้นโตๆแล้ว อันนี้แพรตะวัน
ไหลออกไปดี
ต่อ อ่า อันนี้ อันนี้เก้าร้อยค่ะ นี่ก็เก้าร้อยค่ะ นี่สวยเนี่ยอย่างใบเนี้ย สวยใบสวยใบยาว นี่ค่ะ นี่ ไม่ไม่รู้ถูกหรือแพงนะคะ อันเนี้ย <laughs> อ่า ต่อ ต่อไป อ่ะต่อเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ อันนี้อะไรนะคะ
หง
อันนี้
หงดรุณ
หงดารุณค่ะ หงดารุณ สวยนะคะ เวลาเขาโตเต็มที่ลายสวยมาก เนี่ย นะคะ อ่า ครบแล้ว หมดแล้ว อันนี้ อันนี้สี่ร้อย อันนี้สี่ร้อย ที่ ที่สั่งมาวันนี้ อันเนี้ย อันเนี้ยถูกกับเขา อ่า อย่างต้นใหญ่นั่นก็นี่นะคะ เทพกนกอันนู้นพันห้า แล้วก็จะมาหทัยสยามเนี่ยเก้าร้อย อันนี้หนองคายเก้าร้อย ดาวพระศุกร์นี่ก็เก้าร้อยค่ะ และอันนี้แพรตะวันนี่ก็เก้าร้อย อ่า ส่วนอันนี้จะเป็น เอ่อ หงดารุณอันนี้สี่ร้อย ค่ะ แล้วส่วนต้นนี้นี่พิเศษกว่าใครเลย ฮกหลงอันนี้เขาแถมค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ แถมมาให้ นี่ แต่เขาไม่ได้อยู่ในถังนะคะ แบบเป็นควัก ห่อตุ้มมาเดี๋ยวเราต้องรีบปลูกเลย ค่ะ ไม่ไม่ทราบว่าถูกหรือแพงเนาะ ลองลองคอมเมนต์มาก็ได้ค่ะ คือตอนนี้ราคาเหมือนก็จะลงลงแล้ว ลงเหมือนเหมือน เหมือนลงทุกวันนะ <laughs> เพราะวันนี้พอได้นี้มาแล้วเราก็ไปเช็คใหม่เหมือนราคาก็จะย่อมยาวลงมาค่ะ ค่ะ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์นะคะ ว่าถูกหรือแพงเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงหรอก เพราะนี้ก็จะเป็นบอนใหม่ค่ะ แต่เป็นเป็นบอนไทยนะคะ อ่า ไม่ไม่ใช่บอนนอกค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ